วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จไปเป็นองค์ประธานในงานฉายสารคดีเฉลิมพระเกียรติ ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลีย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน ทรงเจิมเทียนรุ่ง ซึ่งเป็นเทียนจุดตลอดคืน เนื่องในพระราชพิธีมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นำรัฐมนตรีใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารที่ทำการศาล จังหวัดพิจิตร และพบปะประชาชนชาวจังหวัดพิจิตร